มาค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้ได้ต้มหนังวัวเปื่อยๆเปื่อยบ่บุล่ะ ซื้อมาจากตลาดพี่น้องห้าสิบบาท เอามาต้มใหม่อีกรอบใส่เกลือผงชูรส อ่าขิงข่าตะไคร้ข่าตะไคร้ใบมะกรูด ก็เป็นส้มบ่เปื่อยปานใดนะพี่น้องนะ กับแจ่วเพี้ยแจ่วบ่แม่นแจ่วเพี้ยแจ่วดีขมๆ อืม พี่น้อง นัวนัว แซ่บแซ่บมาค่ะจะแซ่บกันจ้ะ อืม เอาถึงได้พี่น้องอืมเข้ากับแจ่วมาก อืม อืม มาเป็นปลายมาจากตลาดพี่น้อง เกือบบ่รอดพี่น้อง มันฝาอ่อนๆ อืม ขมใส่ขม กับนัวขนาดอืม บ่ได้หั่นชิ้นน้อยๆมาพี่น้องกินแบบนี้เลย อืม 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 แซ่บนัวพี่น้อง บางอันมันก็เหมือนมันสิบ่ ลืมเอามีดมา แบบนี้เลย อืม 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 สูตรติดมือพี่น้อง อืมหนังกับทิชชู่ เพราะว่าซื้อกันค่ะปะเนี่ย กรุบกรุบดีดี ขมใจขม อืม อืม อืม